สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์เสถียรธัญศรีรัตน์ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน นำคณะกรรมการจัดงานแข่งขันการควบคุมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ ด้วยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ครั้งที่ สาม Thailand Competition on Robotics and Automation Control Using Industrial โฟร์ พอยต์ ซีโร่ Technology The Third ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดแข่งขันดังกล่าว โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางศศิวิมลนพสุวรรณ ประธานมูลนิธิเบญจมราชาลัย นำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวัลลภมานะธัญญา ประธานกรรมการบริหารบริษัทบางซื่อโรงสีไฟเจเม้งจำกัดและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวหุงสุกพร้อมรับประทาน และน้ำพริกเผาพร้อมรับประทานเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของข้าราชการทหาร ตำรวจ ทหารพราน และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี สนามกลีบบัว อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี มีนายอธิสารอินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นางนวลพันธ์ล่ำซำ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและคณะกรรมการจัดการแข่งขันร่วมในพิธี ผู้แทนพระองค์ร่วมชมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติอิรัก การจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพจัดขึ้นครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศและมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานถ้วยรางวัลคิงส์คัพไว้เป็นเกียรติยศแก่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณสานต่อเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนสนใจกีฬาฟุตบอลสร้างความรักความสามัคคีให้แก่คนในชาติและแรงบันดาลใจให้แก่เด็กและเยาวชนได้พัฒนาตนเองก้าวขึ้นสู่การเป็นนักกีฬาทั้งนักกีฬาอาชีพและทีมชาติไทยพัฒนามาตรฐานกีฬาฟุตบอลให้ทัดเทียมระดับนานาชาติ การแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันกับประเทศไทย สาม ทีม ได้แก่ทีมชาติฟิจิ ทีมชาติฮ่องกง และทีมชาติอิรัก ในการนี้ผู้แทนพระองค์ได้มอบเหรียญที่ระลึกแก่นักกีฬาทีมรองชนะเลิศ ได้แก่ทีมชาติไทยและทีมชาติอิรัก จากนั้นมอบถ้วยรางวัลพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่ทีมชาติอิรักผู้ชนะเลิศการแข่งขัน ซึ่งชนะทีมชาติไทยด้วยคะแนน หนึ่งต่อศูนย์ จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับมีกรณีชาวบ้านกลุ่มชาติพันธุ์ชาวแม่จันไปรวมตัวขับไล่ในอำเภอและปลัดอาวุโสอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับเพราะว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมหลังจากถูกสั่งให้ขุดศพบรรพบุรุษที่ฝังไว้นี่เป็นการชุมนุมที่ที่ว่าการอำเภอแม่จันครับที่จังหวัดเชียงรายซึ่งชาวบ้านบ้านเล่าชีก๋วยหมู่สิบหกตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายกว่าสามร้อยคน นำโดยนางสาวนลินทิพย์สากยะวงศ์เดินทางมายังที่ทำการที่ว่าการอำเภอแม่จันนะครับเพื่อที่จะขอเข้าพบทางนายอำเภอแม่จันนายยานวุฒิสุดพิมพ์ศรีและก็นายพิชัยเขื่อนเพชรปลัดอาวุโสอำเภอแม่จันเพื่อที่จะเรียกร้องขอความเป็นธรรมกรณีสั่งให้ขุดแล้วก็ย้ายหลุมฝังศพของบรรพบุรุษในพื้นที่บ้านเล่าชีก๋วยครับซึ่งทำให้เกิดความกังวลกับทางชาวบ้านซึ่งอาจจะต้องถูกสั่งให้มีการย้ายที่ฝังศพของบรรพบุรุษถ้ามีการเรียกร้องอย่างไม่เป็นธรรมนะฮะ ถ้าหากมีการร้องร้องเรียนอย่างไม่เป็นธรรมนะครับโดยมีการนำป้ายขับไล่ทั้งในอำเภอแล้วก็ปลัดอาวุโสอำเภอแม่จันให้ออกนอกพื้นที่ครับ คุณผู้ชมฮะปัญหาข้อพิพาทเนี่ยนะครับตามข้อมูลของทางกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าเกิดจากการฝังศพ พ่อเฒ่าจากแก่จิตเอื้ออังกูลผู้อาวุโสชาวลาหูวัย แปดสิบสาม ปีบนที่ดินสวนหมู่ที่ สิบหก ตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับซึ่งยังคงยืดเยื้อมานานเกือบปีครับแม้จะมีการไกล่เกลี่ยกันหลายครั้งจากฝ่ายปกครองและก็ศูนย์ดำรงธรรมแต่ก็ไม่สามารถหาข้อยุติได้จนนำไปสู่การพิจารณาของศาลปกครองเชียงใหม่ครับโดยที่ดินพิพาทเนี่ยเป็นสวนเนื้อที่ สิบห้า ไร่อยู่ในเขตจัดสรรสปก.และสทก.เดิมครอบครองโดยนายเล่าชีก๋วยผู้ก่อตั้งบ้านเล่าชีก๋วยต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับมีการโอนสิทธิ์การทำประโยชน์ให้กับนายเรวัตศักยวงศ์และนางสาวเมธินีจิตเอื้ออังกูลครอบครัวผู้ครอบครองก็ได้ใช้ทำสวนผลไม้มาโดยตลอดนะครับ เมื่อต้นเดือนเมษายน หกเจ็ดพ่อเฒ่าจากแกซึ่งเป็นผู้ดูแลสวนแล้วก็มีความผูกพันกับพื้นที่เนี่ยก็สั่งเสียให้มีการฝังร่างไว้ภายในสวนหลังจากเสียชีวิตครอบครัวก็มีการปรับพื้นที่แล้วก็เชิญทั้งผู้นำจิตวิญญาณลาหูและสินแสมาตรวจสอบนะครับก็ยืนยันว่าไม่กระทบต่อหมู่บ้านพร้อมรวบรวมรายชื่อชาวบ้านที่เห็นชอบกว่า หนึ่งร้อย รายชื่อก่อนที่จะฝังร่างเมื่อ สิบเอ็ด เมษายนส่วนทางด้านลูกสาวของนายเล่าชีก๋วยและก็เพื่อนบ้านใกล้เคียงก็คัดค้านทีนี้ครับโดยให้เหตุผลว่าพื้นที่ดังกล่าวถือเป็นเขาหัวหางมังกรและหมอนหมู่บ้านตามความเชื่อของชาวเมียน การฝังศพในจุดดังกล่าวไม่เหมาะสมส่งผลให้เกิดการร้องเรียนแล้วก็นำไปสู่การเจรจาไกล่เกลี่ยกันหลายครั้งตลอดปี หกเจ็ด จนถึงต้นปี หกแปด นะครับศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแล้วก็จังหวัดได้จัดเวทีไกล่เกลี่ยรวมแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ครั้งฝ่ายครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ยืนยันข้อเสนอปรับภูมิทัศน์และก็ยินยอมให้ประกอบพิธีตามความเชื่อของชาวเมียนขณะที่ฝ่ายคัดค้านก็ยืนกรานให้ขุดย้ายศพอย่างเดียว ก็ส่งผลให้การเจรจาทุกครั้งเนี่ยล้มเหลวนะฮะ โดยหลังจากที่มีการชุมนุมปลัดอำเภอแม่จันก็เชิญแกนนำพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงรายไปพบปะเพื่อหาทางออกนะครับโดยทางฝั่งของผู้ชุมนุมเนี่ยได้กล่าวว่าที่ผ่านมา ได้พยายามเจรจาหาทางออกในการทำให้ที่ฝังศพเป็นไปอย่างถูกต้องโดยยินยอมที่จะสละที่ดินเพื่อที่จะทำให้เป็นสุสานสาธารณะเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบครับมีการยื่นหนังสือถึงนายอำเภอแล้วก็ได้ถูกตอบกลับมาว่า ยังไม่ได้รับหนังสือก็เลยทำให้เกิดการรวมตัวแล้วก็เข้ามาเรียกร้องความยุติธรรมในครั้งนี้นะครับ สำหรับประเพณีการฝังศพของชาติพันธุ์ จะทำการฝังศพบรรพบุรุษในที่ดินทำกินของตนเองครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีการอนุโลมให้สามารถทำได้นะครับแต่ด้วยเหตุการณ์นี้ได้มีการฟ้องร้องจนเกิดข้อพิพาทแล้วก็มีคำสั่งให้ขุดย้ายหลุมศพทำให้ชาวบ้านก็ต่างกังวลว่าเดี๋ยวในอนาคตถ้ามันมีข้อพิพาทเกิดขึ้นหรือว่าไม่พอใจใครก็มาฟ้องหรือว่ากลั่นแกล้งให้ขุดหลุมศพบรรพบุรุษก็อาจจะมีโอกาสสามารถทำได้แบบนี้นะฮะก็เลยต้องการเรียกร้องให้มีการหาทางออกอย่างเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ อย่างไรก็ตามในการพบปะพูดคุยในครั้งนี้ทางนายอำเภอแม่จันแล้วก็ปลัดอาวุโสอำเภอแม่จันติดภารกิจไม่ได้เข้ามาร่วมรับฟังข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมแต่อย่างใดนะครับโดยในช่วงบ่ายกลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนตัวไปยังศาลากลางจังหวัดเชียงรายครับ เพื่อที่จะยื่นหนังสือให้ทางผู้ว่าเชียงรายทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจะได้มีทางออกให้กับทางผู้ชุมนุมครับ
หญิงชาวออสเตรเลียนะคะถูกศาลตัดสินให้ลงโทษจำคุกตลอดชีวิตค่ะจากข้อหาฆ่าคนตายถึงสามคนด้วยการเสิร์ฟอาหารที่ปนเปื้อนเห็ดพิษเมื่อสองปีก่อนนะคะนางเอรินแพตเตอร์สันลูกแม่ลูกสองนะคะวัยห้าสิบปีถูกศาลเมืองเมลเบิร์นค่ะสั่งจำคุกตลอดชีวิตจากความผิดฐานฆ่าคนตายสามกระทงและพยายามฆ่าอีกหนึ่งกระทงจากการสังหารญาติญาติสามคนของอดีตสามีด้วยการเสิร์ฟอาหารกลางวันที่ปนเปื้อนเห็ดพิษที่บ้านของเธอที่รัฐวิกตอเรียเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เสียชีวิตนะคะประกอบไปด้วยนายดอนและนางเกลแพทเทอร์สันพ่อและแม่สามีซึ่งอยู่ในวัยเจ็ดสิบปีอีกคนหนึ่งก็คือนางเฮเธอร์วิลกินสันวัยหกสิบหกปีซึ่งก็เป็นน้องสาวของนางเกลส่วนนายเอียนวิลกินสันสามีของเฮเธอร์รอดชีวิตมาได้ค่ะหลังจากที่มีอาการป่วยขั้นโคม่าจากอาหารมรณะมื้อดังกล่าวและทำให้เขามีปัญหาสุขภาพมาอย่างต่อเนื่อง ส่วนไซมอนแพทเทอร์สันผู้เป็นสามีรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดจากที่คิดว่าจะไปร่วมรับประทานอาหารมื้อนั้นด้วยแต่สุดท้ายกลับตัดสินใจยกเลิกในนาทีสุดท้ายเพราะเขาเชื่อว่าคนที่เป็นภรรยาของเขาเนี่ยพยายามจะวางยาพิษเขามาหลายปีแล้วค่ะขณะที่นางแพทเทอร์สันยังคงยืนกรานในความบริสุทธิ์โดยบอกว่า